อู่สงวนศักดิ์ โอ้สวยงามเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ ตามติดชีวิตรถดำ ผมว่าจะ ใช้คำนี้แล้วครับ ตามติดชีวิตรถดำครับ ดีไหม ผมอยู่ที่ หนอง บ้านไพศาล โอ้ทีมนี้นี่ใช้แต่อูสงวนศักดิ์เลย โอ้รถใครวะคุณ โรโบคอป โอ้ลมค่อนข้างแรงครับวันนี้ เอาอยู่กับเจ้าซานี่ครับ โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยครับทีมงานเสียเชิญครับผม โอ้หล่อมากหล่อมาก ลมก็แรง ฝนกำลังจะมาครับตอนนี้บ้านกรวดโดนถล่มเรียบร้อยครับทีมงานตัวหนึ่ง โดนถล่มเรียบร้อยครับ อู้ โรบอคอปหล่อมากครับอูสงวนศักดิ์ครับ อ้าว โอ้ต้องดันดากด้วย 6HK 240 สวยงามครับ นี่ครับบ่อนี้นี่เป็นดงหกล้อเลยครับผม งานใหญ่ มา เดก้าเฟส3นี่ครับ195แรงมากครับ 6HH 6HH 1หรือเปล่า เอ๊ะไม่ใช่ 6HE ดิ ถ้า 6HH นี่น่าจะเป็น210ตัวนี้น่าจะเป็น 6HE ครับ 6HE 1นี่ปุกกีใหญ่ๆครับ 0.93 ครับตัวนี้ เป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งของ เมืองไทย ที่อื่นไม่รู้ขายดีหรือเปล่าครับ เจ้าซานี่ซูเปอร์ ACE นี่ นะครับ โอ้ ไวจัดไวจัด งานตัวนี้นะครับ เอาดินไปขายชาวบ้านได้ครับ ใครมีที่เท ก็มาขุดได้ครับ ก็ใส่ประมาณสัก 5-6 คิวนั่นแหละ เต็มกล่องครับ งานนี้เต็มกล่อง ตอนนี้ได้ข่าวว่าซานี่นี่จะออกตัวใหม่มาแล้วนะ เอาไป นี่ทางนี่หนืดๆเลยครับข้างหน้านี่ ไปดูหน่อยสิ นี่ รถไม่แรงอยู่ยากครับ นี่ สบายสบาย อ้าวเดินลงมาแล้วครับไปทำทางแล้วครับ นี่รอจัดครับ โอ้ติ๊กเกอร์ยังอยู่ ติ๊กเกอร์ดินด่วนยังอยู่ ไม่ได้เจอนานเลยครับซานี่คันนี้ ไม่รู้คนขับคนเดิมหรือเปล่า สวัสดีครับ อ้าวคนขับคนใหม่แล้วเหรอ โอ้คนเก่าไปไหนอะ <laughs> ไปทำทางครับ ไปไหนก็เจอครับซานี่ ทั่วประเทศไทย ใช้เครื่องยนต์มิตซูบิชิ4สูบครับ CM50 158 แรงม้า เร็วๆนี้ได้พบกับตัวใหม่แน่นอนครับ น่าจะรหัส215เหมือนกันครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเห็นเขาพูดมา ถ้ามีรถไถคอยทำทางด้วยนี่ แหลมเลยครับ เดี๋ยวจะมีมาลงอีกหลายทีมงานเลยครับบ่อนี้ ที่แน่ๆตอนนี้มีอยู่5ทีมงาน6ทีมงาน เอาเดี๋ยวรอดูรถดำนะครับ ตอนนี้ให้ซานี่ทำทางไปก่อน เอาเรียบร้อยดีครับ โอ้โห โอ้ โห เสียงอะไรดังอ่ะ เสียงสลักก็เลย เรียบร้อยดีครับทำทางเรียบร้อยดี เอา มาดูมุมนี้กันหน่อยครับ ก็ ขุดถอยหลังครับ ดึงออกประมาณ60 เซนครับ ดึงถอยหลังประมาณ ความลึกประมาณ60 เซนนะ โอ้สลักบูมนี่ หลวมแล้วครับนั่น โอ้ไป ออกตัวสบายๆครับ แจ๋วเลย ตัวนี้เห็นว่าเขาขับได้กี่โหมดนะ5โหมดหรือเปล่า น่าจะมีอยู่ประมาณ5โหมดนะ อ้าว ยังไม่พอ อ้าวประตูมันเปิดเองเหรอ โอ้ โอ้ดันส่งเลย เอา แหมทีมนี้อีสูเยอะครับ เอายังไงยังไง มา เด็กก็ สีแดงแรงฤทธิ์ สงวนศักดิ์อีกแล้วครับ ป้าทีมนี้มีแต่อู่สงวนศักดิ์ครับ สาววิ่งมาจากไหนวะ สาวอ่ะ อ้าวสวัสดีค่ะให้อะไรนั่นน่ะ ให้ตังค์ ไหนเสียเชิญอ่ะ เสียเชิญอยู่ไหน เสียเชิญอยู่ไหนเสียเชิญ สาวทำอะไรเนี่ย อันนี้ใครครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลูกสาวสนี่ค่ะ
อ๋อลูกสาวเสียชื่นเหรอ
ค่ะ
ไหนพ่อไปไหน
พ่ออยู่ที่เทค่ะ
อ๋อ อันนี้ทำงานอยู่ที่ไหนนะ
หนูเรียนค่ะ
เรียน ขับรถเป็นยัง
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นเรียนอยู่ไหนครับนี่
หนูเรียนอยู่ราชภัฏสุรินทร์ค่ะ
ราชภัฏสุรินทร์ โอ้ ชื่ออะไรนะ
ชื่อนิสาค่ะ
นิสา โอ้ย มาทำอะไรครับวันนี้
มาขอตังค์แม่ค่ะแล้ว
ขอตังค์แม่ <laughs> ขอไปเท่าไหร่
แม่ให้1,000ค่ะ
1,000 1,000นี่ใช้ได้กี่วัน
ใช้ได้อาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์หนึ่งเลยเหรอ กินวันเท่าไหร่วันละ 100
ก็ ค่ะประมาณนั้นค่ะ
โอ้กินวันละ100พักอยู่หอ
ค่ะ
โอ้เรียนคณะอะไร
หนูเรียน ครูฟิสิกส์ค่ะ
ครูฟิสิกส์โอ้ โอ้ ตระกูลนี้นี่เขามีแต่ราชการหรือเปล่า ที่ว่ามีเป็นอะไรนะทำงานพยาบาลด้วยเหรอ
พี่สาวเป็น แกทำงานอยู่อนามัยอะค่ะ
อ๋ออยู่อนามัย อ๋อ จะกลับยังครับนี่
เดี๋ยวสักพักค่ะ
อ๋อ ขับรถเป็นไหม
เขาเลยยังไม่เคยหัดเลยค่ะ
อ๋อ
หนูไม่ค่อยได้มาเพราะว่าหนูก็ไปเรียน
อ๋อเรียนอยู่สุรินทร์
ค่ะ
เดี๋ยวนี้สุรินทร์นี่ที่เที่ยวเขายังเปิดอยู่ไหม
หนูไม่รู้หนูไม่ค่อยได้ไป
อ๋อเหรอ
หนูไปเรียนแล้วหนูก็กลับห้อง
อ๋อเป็นเด็กดีมากเลย สาวราชภัฏครับ
นะคะหนูไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม มาขอตังค์แม่ครับ เอาก็ตั้งใจเรียนครับ อนาคตก็มาช่วยเหลือพ่อแม่ โอ้ มาลูกเป้ ทางนี่ต้องอัดเรื่อยๆครับไม่งั้นไม่อยู่ นี่แหละครับพ่อแม่ก็สู้เพื่อลูกอย่างนี้แหละครับ ลูกไปเรียนก็ ขอให้ตั้งใจเรียนครับนะ ไอ้โรโบคอปคันนี้สวยดี ไป หอนหน่อยหอนหน่อย เอาละครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม โอ้นุ่น รถเสียสันหรือเปล่านั่นนะ ร็อกกี้คันแดงบางฝุ่นโหดๆ เอาวิ่งกับใครเนาะนั่น เอาเจอกันคลิปหน้าครับผม